การรักษาแผลน้ำเยิ้มๆที่ลำต้น ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ มีคำถามจากพี่ทางบ้านมานะครับพอดีเป็นคลิปเก่าที่ผมทำนะครับวิธีการรักษาแผลน้ำเยิ้มๆที่ลำต้นนะครับผมใช้วิธีไหนแล้วก็พี่เขาอยากจะดูอัปเดตด้วยนะครับผ่านระยะเวลามาหนึ่งปีแล้วมันเป็นอย่างไรนะครับเรื่องการรักษาเชื้อราเนี่ยผมก็ไม่ได้มีประสบการณ์นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ไม่ได้เฝ้าสังเกตต้นทุเรียนผมด้วยนะครับเมื่อมันเจออาการนะครับตอนนั้นที่รู้นะครับที่ทราบนะครับเพราะว่าต้นของผมเนี่ยมันมีอาการใบไหม้นะครับใบร่วงเยอะนะครับก็คือมันไหม้เกือบทั้งต้นเลยนะครับทีนี้ก็ปรึกษานะครับเพื่อนผมนะครับซึ่งมีความชำนาญในด้านนี้อยู่นะเพื่อนผมก็บอกว่าให้ไปสังเกตต้นทุเรียนนะครับจะช่วงเช้าๆนะครับเช้ามืดหรือว่าช่วงเย็นๆ หัวค่ำก็ได้นะครับว่ามันมีแผลน้ำเยิ้มๆที่ลำต้นไหมนะครับซึ่ง สรุปเลยนะครับว่ามันมีนะครับแผลน้ำยาน้ำเยิ้มๆที่ลำต้นนะเพราะฉะนั้นนะครับก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับเรื่องอาการใบไหม้นะครับถ้าใบของท่านเนี่ยมันไหม้เยอะนะครับไหม้ทั้งต้นเลยนะครับแล้วก็มันลามไปถึงขอบใบด้วยนะครับให้ท่านไปสังเกตนะผมฟันธงนะครับว่ามันมีโรคเชื้อราแน่นอนนะครับมันจะมีน้ำเยิ้มๆไหลที่ลำต้นนะครับ ซึ่งวิธีการรักษาของผมเนี่ยครับผมจะใช้วิธีการเปิดปากแผลนะครับก็คือใช้มีดนะครับขูดเอา แผลที่มันเป็นเชื้อรานะครับที่มันดำๆเนี่ยออกให้หมดนะครับแล้วผมก็จะใช้ตัวเมทาเล็กซิลนะครับในการทาแผลเพื่อป้องกันเชื้อรานะครับหรือบางท่านอาจจะใช้ปูนแดงหรืออย่างอื่นก็ได้นะครับแต่ว่า ของผมอ่ะผมมีเมทาเล็กซิลแล้วผมใช้เมทาเล็กซิลอยู่นะครับหรือท่านอาจจะใช้ไตรโคเดอร์มาก็ได้นะ เอาแบบข้นๆไปทาแผลไว้นะครับและอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ เห็นเขาทำกันนะครับแต่ว่าผมทดลองแล้วนะครับไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับก็คือมันจะลุกลามไปเยอะนะครับ ก็คือวิธีการทายาโดยที่ไม่เปิดปากแผลนะครับอันนี้เนี่ยผมทดลองมาแล้วนะมันทำให้แผลมันลุกลามนะครับแล้วก็แผลใหญ่ไปเรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวิธีการของผมเนี่ยก็คือผมจะ เอามีดนะครับขูดออกให้หมดนะครับ แกะออกแงะออกให้หมดเลยนะครับแผลนะทีนี้นะครับหลังจากที่รักษาไปแล้วนะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะเดี๋ยวพามาชมนะครับนี่มาดูใกล้ๆต้นของผมนะครับ แผลมันก็ปิดสนิทแล้วนะครับถ้าเราสังเกตตั้งแต่เล็กนะถ้าถ้าเราสังเกตเห็นตั้งแต่แผลเล็กๆนะครับเวลาเราทำแผลเนี่ยเห็นไหมเราก็จะปาดแผลเล็กนะครับเห็นไหมนี่รอยเห็นไหมครับตอนแรกผมก็จะปาดเป็นเป็นเป็นวงรีอย่างนี้นะครับเป็นแผลนะครับเนี่ยระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยเขาปิดแนบสนิทแล้วเห็นไหมครับนี่นะครับแต่ถ้านะครับเราไม่สังเกตมันก็จะ ลุกลามใหญ่โตนะครับแล้วก็แผลมันก็จะใหญ่นะเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับต้นเล็กๆเลยนะครับสำหรับประสบการณ์ในเรื่องของการรักษาแผลเชื้อราของผมนะครับอ่ะไปเดี๋ยวไปชมอีกต้นหนึ่งนะครับที่เป็นแผลใหญ่กว่านี้ขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นแผลนี้นะครับเห็นไหมนี่ อันนี้ก็ระยะเวลาหนึ่งปีแล้วเหมือนกันนะครับแต่ถ้าท่านสังเกตดูได้นะครับแผลนี้เนี่ยมันจะใหญ่กว่าแผลต้นเมื่อกี้เห็นไหมครับ อันนี้ก็เริ่มเริ่มที่จะแนบสนิทแล้วนะอันนี้คือวิธีการรักษานะครับซึ่งผมแนะนำไปแล้วนะครับว่าควรที่จะปาดแผลนะครับควรที่จะปาดแผลนะครับถ้าเราสังเกตบ่อยๆนะครับ เราสังเกตต้นทุเรียนเราทุกวันนะครับเราก็จะเห็นแล้วแผลมันก็จะเล็กนะครับแล้วมันก็จะรักษาได้เร็วนะครับแผลมันจะประสานได้เร็วนะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยนะครับ รักษาเลยนะครับแผลเชื้อรานะครับมัน อันตรายนะครับมันสามารถลุกลามแล้วก็ทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยยืนต้นตายได้เลยนะครับไปอันนี้คือยังไม่ใหญ่มากนะแผลใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับเดี๋ยวพาไปชมต้นนู้นนะครับไป นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งแผลนะครับเห็นไหมแผลนี้เนี่ยใหญ่กว่าแผลเมื่อกี้อีกนะครับต้นนี้เนี่ยจะแผลนี้เนี่ยจะเป็นแผลแรกของผมเลยนะครับสำหรับการรักษา แผลโรคน้ำเยิ้มๆนะครับของต้นทุเรียนผมนะซึ่งมันใหญ่มากนะครับปาดออกมานี่มันใหญ่เลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เฝ้าระวังนะครับแล้วก็เราไม่ได้สังเกตสำรวจมันนะครับซึ่งผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับว่าเราต้องหมั่นสำรวจต้นทุเรียนของเรานะครับดูที่ใบดูที่ลำต้นนะครับว่ามันมีน้ำเยิ้มๆไหมนะครับนี่เห็นไหมครับซึ่งไอ้แผลพวกนี้ของผมเนี่ย มันไม่ใช่ไฟทอปธอร่านะครับแผลพวกนี้ ส่วนมากที่เกิดเนี่ยก็จะเป็นพวกพิเทียมนะครับหรือว่าที่เขาเรียกกันง่ายๆว่าท่อน้ำเลี้ยงอักเสบนะครับท่อน้ำเลี้ยงอักเสบนะครับแต่ถ้าเราปล่อยไว้นะครับเราไม่จัดการมันก็จะลุกลามได้เช่นกันนะแผลอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราเฝ้าสังเกตเป็นประจำนะครับ ถ้าเราเห็นนะครับเรารีบรักษาแผลมันก็จะสมานได้เร็วนั่นเองนะอันนี้เป็นประสบการณ์ของผมนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับท่านที่ไม่เปิดปากแผลแล้วทายาเลยนะครับอันนี้ผมทดลองมาแล้วนะครับถ้าเราเปิดปากแผลแล้วทายานะครับมันจะใช้เวลาอยู่ประมาณสักสองวันสามวันนะครับแผลมันก็จะแห้งเลยนะครับ พอเราขูดออกให้หมดเลยนะครับสีดำๆนะครับ แต่ถ้าท่านไม่ขูดออกนะครับแล้วทายาอย่างเดียวนะจากที่ผมทดลองมานะครับอาทิตย์หนึ่งแล้วมันก็ยังเยิ้มอยู่เลยนะครับจนสุดท้ายนะครับผมก็ต้องปาดออกนะครับทีนี้พอเราปล่อยระยะเวลาไว้นานนะครับปาดออกเนี่ยแผลมันยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ จากประสบการณ์ผมเนี่ย อาทิตย์หนึ่งเนี่ยโอ้โหแผลใหญ่ขึ้นเยอะนะครับมันก็จะทำให้การผสานของเนื้อเนี่ยช้าลงนะครับอันนี้เป็นการรักษาแผลทุเรียนของผมนะครับ นี่ก็มาดูอีกแผลหนึ่งนะครับแผลนี้นะครับเป็นแผลของแมงกองเหยื่อนะครับแถวบ้านเรียกแมงกองเหยื่อหรือว่าไอ้ด้วงหนวดยาวนะครับตัวหนวดยาวๆตัวจุดเหลืองๆนะครับที่บ้านผมมันเยอะนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะกัดออกไปนะครับแต่ผมก็ทายานะทายานะครับเมื่อมีแมลงมากัดนะครับซึ่งในแปลงผมเนี่ยมีอยู่สองอย่างนะครับที่เจอเลยนะครับอย่างแรกก็จะเป็น ท่อน้ำเลี้ยงอักเสบนะครับ มันจะปะทุออกมาเองนะครับ มันจะปะทุออกมาเองน้ำเยิ้มๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือแมลงพวกแมลงมากัดแทะอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่ทายาเชื้อรานะครับ เดี๋ยว เชื้อรามันก็จะเข้าได้นะครับ ซึ่งอันนี้นะผมก็เจอมาแล้วเช่นกันนะครับ อาการที่แมลงกัดเทะแล้วเชื้อราเข้าซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มีแผลเมื่อไหร่นะครับ ทาเลยนะครับ ฉะนั้นนะครับ การสำรวจแปลงนะครับ จึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ อย่างที่อธิบายไปข้างต้นนี้นะครับ ถ้าเราเห็นโรคนะครับ รวดเร็วนะครับ เราก็จะรักษาได้ดีนะครับ แผลมันก็จะเล็กนะครับ แล้วมันก็จะสมานแผลได้เร็วนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้สำรวจแปลงเลย เราปล่อยปละละเลยนะครับ ไอ้โรคเชื้อราเนี่ยมันเป็นโรคคู่กับต้นทุเรียนอยู่แล้วนะครับ ท่านต้องทำความเข้าใจนะครับ ฉะนั้นนะครับ ยาป้องกันเชื้อรานะครับ ท่านควรที่จะมีติดสวนไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชีวภาพหรือจะเป็นเคมีนะครับ ควรที่จะมีไว้เลยนะครับ อย่างสำหรับเชื้อราอย่างเดียวนะครับ ในแปลงผมเนี่ยผมมีอยู่สามตัวนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นไตรโคเดอร์มานะครับ ซึ่งผมได้ใช้นะครับ รักษาป้องกันเชื้อราทางดินนะครับ ก็คือผมจะใช้เฉพาะไตรโคเดอร์มาเท่านั้นนะครับ ทางดินนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือเฮกซะโคนาโซลนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ฉีดใบนะครับ ซึ่งจาก ผลที่ผมใช้มานะครับ เขาเก็บอาการเชื้อราได้ดีมากนะครับ รักษาใบได้ดีมากนะครับเฮกซะโคนาโซลนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นเมทาเล็กซิลนะ ผมจะใช้ทาแผลนะครับ ทั้งรักษาแผลเชื้อราด้วย หรือแผลที่เราตัดแต่งกิ่งด้วยนะครับ ก็สำคัญนะครับ เน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ เรื่องของการรักษานะครับ ควรที่จะเปิดปากแผลนะครับ เปิดปากแผลทายานะครับ ดีกว่านะครับ แผลมันแห้งเร็วกว่านะครับ อันนี้เนี่ยประสบการณ์ของผมนะครับ ทดลองมาแล้วนะครับ เห็นปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีการโฆษณาขึ้นมานะครับ มียาที่สเปรย์ลงไปโดยที่ไม่ต้องเปิดปากแผลแล้วมันหายนะครับ อันนี้เนี่ยตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ทดลองนะครับ เพราะว่าจากที่ผมใช้เมทาเล็กซิลทาแผลโดยที่ไม่ต้องเปิดเนี่ยมันมันไม่หายนะครับ ยังไงเสียนะครับ เราก็ต้องเปิดแผลดีกว่านะครับ แผลมันก็จะสมานเองได้นะครับ ต้นทุเรียนเขาสามารถรักษาแผลได้นะครับ ในต้นเล็กๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หากมีอาการน้ำเยิ้มๆนะครับ ไม่ว่าจะตามต้นตามกิ่งนะครับ ท่านก็ควรที่จะรักษานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ